ป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ รอดมาทุกซีซั่น รอบนี้เกมจนได้ พระเอกหนุ่ม ป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ หลังจากป้องกันและรอดจากการติดโควิดมาหลายซีซั่น แต่ซีซั่นนี้ไม่รอดแถมยังมีอาการหนัก โดยหนุ่มป๋อได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพชูสองนิ้วนั่งที่เตียงผู้ป่วย พร้อมเขียนเป็นแคปชั่นว่าไม่ต้องเถียงกัน ท่านหมอหลวงบอกว่าข้าติดโควิด แม้รอดมาทุกซีซั่น รอบนี้เกมจนได้ แถมซีซั่นนี้หนักหน่วงเอาการ ข้าเจ็บคอเหมือนมีใครเอามีดมากรีด กลืนน้ำลายแทบไม่ได้ ไอโครกๆหนัก แรงๆ เสลดออกมามีสีปนเลือดเลย เสลดมีทุกสิบนาที ขากเสลดทั้งคืนแทบไม่ได้นอน ไซนัสก็ดันอักเสบอีก น้ำมูกเขียว ออกตลอด สั่งเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้น ผลตรวจเลือดก็มีการอักเสบ ท่านหมอให้แอดมิทเถอะจ้า เกรงว่าจะทรุดหนัก พร้อมได้โพสต์เตือนในช่วงสงกรานต์นี้ถ้าจะไปหาญาติผู้ใหญ่ควรใส่หน้ากาก ป้องกัน เพราะคนแก่ไม่รู้เรื่อง เวลาเจอผู้ใหญ่ควรใส่หน้ากากไว้นะครับ ป้องกันในระดับหนึ่ง ด้วยรักและหวังดี สวัสดีครับ